สนุกไหมครับหืม เบื่อยัง ให้เครื่องอุ้มเด็กช่วยอุ้มลูกไปก่อนเนาะ ไหนดูซิเด็กง่วง หืมเด็กง่วงเหรอครับ ป๊าป๊าไปไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊ามา อะอะอะง่วงยัง เมื่อยแล้วเนาะเล่นอยู่ตั้งนานแล้วลูกอะ ใช่ไหมครับเบื่อแล้วหืม